สวัสดีครับ
ตอนนี้โมเดลกำลังหั่นผักกาดขาวเก็บไว้กิน
อ๋อ กินกับอะไรอะลูก
ซุกี้ตอนเย็น
อ๋อ สุกี้ชาบู เพราะว่าผักกาดขาวมันเป็น อุ้ยหั่นดีๆไม่สับไม่สับหรอก มันเป็นของโปรดของโมเดลเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ ทำไมถึงชอบล่ะลูก
มันอร่อย
มันอร่อยแล้วมันแบบไม่ไม่แข็งใช่ไหม เดี๋ยวชอบกินตรงใบๆใช่ไหมครับ มันไม่ค่อยแข็งดีเนาะ อือหือ นี่หั่นไปได้หนึ่งถุงแล้วนะครับ นี่หนึ่งถุง
อันนี้อยู่ในจานเดี๋ยวก็ใส่ถุงก่อน
ใช่ เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงแล้วก็เอาไว้กินกับชาบูตอนเย็นนี้นะครับ
ใบเล็กใบเล็กมาก
อือหือ แล้วแล้วเมื่อเช้าแม่ทำอาหารอะไรให้ลูก
แม่ทำอะไรอ่ะ บอกเพื่อนๆสิ
แกงจืดตำลึงกับผักกาดขาวครับ อ่า โมเดลเวลาหั่นต้องระมัดระวังอะไรครับ
อันนี้จิ๋วมากเลยครับ
ต้องระมัดระวัง
อันนี้หัวที่มันเริ่มเกิดขึ้นจากข้างใน
อ๋อใช่ใช่
หน่อย
มันอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
มันอยู่ด้านในมันเพิ่งโต
ครับ
แล้วมันก็จะเติบโตเหมือนอันใหญ่เนี่ยหน้าตาแบบนั้น
อ๋อ ครับครับ เวลาหั่นต้องระวังอะไรลูก
ระวังมือ
ระวังมือไม่ให้มีดบาด
ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเด็กๆ พวกเด็กเบบีอ่ะ เพื่อนๆ อย่าทำกันนะครับ ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเด็กเบบีไม่รู้อาจจะเอามือไปวางแล้วก็หั่นได้ไง
อ๋ออาจจะหั่นมือตัวเองใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ต้องระวังมากๆใช่
อ๋อแต่เนี้ยแต่เนี้ยคือโมเดลเริ่มโตแล้วใช่ไหมลูกแม่ก็เลย ให้ทดลองหั่นดูแล้วโมเดลก็หั่นได้ยังไม่โดนมีดบาดเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ต้องระมัดระวังต่อไปประมาทไม่ได้นะครับอ่าเด็กๆเวลาจะใช้มีดต้องอยู่ใน
ใช่ครับ การผู้ปกครองต้องดู
อยู่ใช่ต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะครับอ่าโมเดลไปก่อนนะเดี๋ยวโมเดลไปเตรียมทำชาบูก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย